สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่นาคาเกษตรอีสาน และนาคาวาไรตี้อินดี้ไทยแลนด์นะครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องสูบน้ำนะครับ ซึ่งกำลังเอามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ ยกออกจากกล่องเมื่อกี้นี้เองนะครับผม ซึ่งนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำที่สั่งมาจากลาซาด้านะครับ ครับ สำหรับเครื่องสูบน้ำนะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำยี่ห้อ Kanto นะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำสี่จังหวะนะครับ ใช้ได้ทั้งน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 9195 นะครับ แล้วก็น้ำมันเบนซิน 9195 โดยที่บ่ต้องผสมน้ำมันออโต้ลูบนะครับผม ซึ่งนะครับ ที่จริงรุ่นนี้มันจะมีสองสีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ผมเลือกสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าสีแดงคนใช้หลายแล้วนะครับผม เป็นเครื่องสูบน้ำขนาดท่อ 2 นิ้วนะครับ ทั้งขาเข้าและก็ขาออกนะครับ ใส่ท่อ 2 นิ้วนะครับ เอา เฮามาเบิ่งนะครับ สิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับ มีหยังแน่นะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ หนึ่งนะครับ หัวกะโหลกนะครับ สองนะครับ แนวรัดสายนะครับ มีสามอันนะครับ เพราะว่าสิใส่รัดสายหม่องขาเข้าขาออก แล้วก็หม่องหัวกะโหลกนะครับ รวมแล้วสามอันนะครับ แล้วก็มีนะครับ ตัวเสียบสายนะครับ เสียบสายทั้งขาเข้าขาออกนะครับ รวมแล้วสองจุดนะครับ ซึ่งมียางกันน้ำพร้อมนะครับ และก็มีนี่นะครับ คู่มือการใช้นะครับ แต่ว่าก็มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับพี่น้อง แล้วก็มีแจบล็อกขันหัวเทียนนะครับ หนึ่งชุดนะครับ แต่ว่ากล่องนี้มันมีสองชุดนะครับ เขาใส่มาเกินหรือเปล่าผมบ่ฮู้นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันสินค้าของทางร้านนะครับ ซึ่งผมใช้บริการร้านสหวัฒน์นะครับผม โฆษณาให้เพิ่นนำนะครับ สหวัฒน์นะครับ เพิ่นรับประกัน 6 เดือนนะครับ สำหรับเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องนี้นะครับ เอามาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่นะครับ สำหรับเครื่องสูบน้ำ Kanto นะครับ ยี่ห้อ Kanto นะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำสี่จังหวะนะครับ ขนาด 6.5 แรงม้านะครับ 6.5 แรงม้านะครับ ไซส์ 2 นิ้วนะครับ ก็คือท่อ 2 นิ้วนะครับ สำหรับนะครับ เปิดกล่องมาใหม่ๆ นะครับ น้ำมันบ่มีในถังนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็บ่มีนะครับ แต่ตอนนี้ผมเติมไปแล้วนะครับ ก็คือเฮาใส่น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็น้ำมันตอนนี้ผมเติมไปแล้วเป็นแก๊สโซฮอล์ 95 นะครับ เติมไปแล้ว แล้วทีนี้มาเบิ่งรูปลักษณ์ รอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปั๊มต่อจากตัวเครื่องมานะครับ เป็นปั๊มยี่ห้อเดียวกันกับเครื่องนะครับ Kanto นะครับ รูปลักษณ์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือเครื่องสูบน้ำทั่วๆไปนะครับ ส่วนนะครับวิธีใช้นะครับ ก่อนสตาร์ทนะครับ มันก็จะมีสวิตช์เนี่ยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เปิดก็คือมาลงนะครับ ออนนะครับ เปิด ตัวนี้ตัวสายดึงสตาร์ท <coughs> นะครับ แล้วก็สิมีอยู่นี่มันสิมีสองวาล์วนะครับพี่น้อง วาล์วตัวนี้วาล์วปิดเปิดน้ำมันนะครับ ถ้าดันมาซ้ายมือสิปิด ดันมาขวามือสิเปิดนะครับ แล้วใช้งานเราต้องเปิดวาล์วนะครับ ส่วนนะครับวาล์วเทิงเป็นวาล์วโช้คนะครับ เวลาเฮาสิติด เวลาเฮาสิสตาร์ทต้องเปิดโช้คมาทางซ้ายมือนะครับ เปิดมาทางซ้ายมือ แล้วก็เปิดคันเร่งมากลางๆพอนะครับ เมื่อสตาร์ทเสร็จเราก็ต้องเอาโช้คกลับคืนมานะครับ อ่ะ ตอนนี้มาเบิ่งสตาร์ทไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสิสตาร์ทง่ายบ่ ครับพี่น้องครับ ภาพรวมก็ถือว่าดีนะครับ ในเฉพาะนะครับการสตาร์ทนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง จังใดก็ต้องรอไปเบิ่งตอนดูดน้ำอีกทีนึงนะครับ ว่าน้ำมันสิค่อยสิแฮงนะครับ แต่ว่าตอนดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันสิรบกวนเวลาพี่น้องโดนเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านใดที่บ่อยากพลาดในการชมในคลิปต่อไปนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไว้นะครับ เพื่อสิบ่เป็นการพลาดนะครับ และก็เป็นการให้กำลังแรงใจให้กับคนทำคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาละนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ